สวัสดีจ้าแม่น้อยมาถึงบ้านแล้วจ้าน้องวีมาส่งเนี่ยน้องวีนั่งอยู่เนี่ยจ้า
สวัสดีค่ะ
เนี่ยน้องวีใจดีครูน้อยค่ะครูน้อย ไปเรียนตัดต่อมา
วันนี้มาสอนเราต้อมารอพี่ดาพี่ดาไปหาหมอมาเอารูปออกจากมือถือใส่คอมให้เรา
เออ นี่นะ ก่อนกลับบ้านจ้ะ มาชมสวนมาเก็บผักไปกินบ้านนะ ส่วนน้องดา
ป้ามาเก็บเอาบักทั่วป้าเอา
โอ้บักพี่บัก สีงามจังเลยพูดนะ พูดนะ งามจัง อันนี้บักหอมป้อมบ้านเฮา อันนี้บักสีโอ้บักสีงามจัง เพีย เพียพี่น้องเอ้ย เพียงามจัง สีลาวอะ อ๋อบักถั่วถั่วแขก บักถั่วแขก
ป้าเก็บ ว่า นี่นะเอาที่ว่าบ่ได้ใส่ข้างนะ
โอ้ที่โบใส่ข้างนะ
ถ้าใส่ข้างมัน เกือบเนี่ยมันก็ฝักเหลืองๆพอได้อยู่ เก็บเอาป้าเก็บเอาเก็บเอาเก็บไปเอาเก็บเอาไปกินเนี่ยย่ามันเท่าที่ซื้อเนี่ย
โอ้ เนี่ยน้องดาเก็บผักให้
ย่ามัน
ผักสุกีนี้
นี่นะแก้ว
ถั่ว ที่ว่าไม่น้อยเอาแนวให้มานะจ๊ะเนี่ย โอ้ก็จะได้แนวอยู่หรอกวะ
บักฝักอีกอย่างน้อยก็อีหรอก
ได้แนวอยู่หรอก
ยังว่าอยู่
โอ้ที่ว่ามัดไว้น่ะมัด
แต่ยังอีได้อยู่ป้า
ไม้ไว้น่ะ ได้อยู่หรอก
แต่ยังเงี้ยมันบ่ได้แล้วนะคะ เป็นยังไงรู้เนี่ย
นี่แหละโอ้มากะทิ
เก็บเอาฝักอ่อนป้าเก็บเอาฝักอ่อนไปกิน ไม่ได้ใส่ผ้าตัดของ ไปวางยา ติ
เก็บผักชีเก็บผักชีให้น้องดาเก็บผักชีให้นะจ๊ะ
<laughs>
<laughs>
ถอนเอาละผักชีสีลาวงามคักเนาะของฝรั่งเนี่ยป้าพันธุ์ฝรั่ง
เออ ครับ พันธุ์ฝรั่งพันธุ์ที่เขาซื้อมาแล้ว
พันธุ์ฝรั่งกับพันธุ์คนไทยเออนั่นน่ะนั่นน่ะที่เขาซื้อมานะ
เออ
พันธุ์ฝรั่งกับพันธุ์คนไทยคนของคนไทยมันอาจจะบ่ขึ้นหรอก
แม่นนะมันก็บ่คือกับอากาศก็ได้
อันนี้ของฝรั่งเนี่ยมันเข้าอากาศเขาดีแล้วมันต้นมันใหญ่พ่อป้าเห็นติ
เออ เออ
ต้นแป๊กของเขาถ้าพันธุ์ของเขาป้านี่มันออกดอกแล้วเด้
พี่น่ะพี่น้องเอ้ยมาหาสวนผักมาเที่ยวสวนผักเพิ่น เก็บผักเต็มคุเลยเพื่อ เนี่ยจ้ะ พี่น้องถ่ายเบิ่งฟักทองฟักทองเพิ่นดกจัง นี่นะโอ้เหยียบแล้ววะ นี่จ้ะสองน้อยคู่กันเลย ผ่านผู้หน่วยหนึ่ง หลายหน่วยอยู่เป็นเครือเป็นหลาย เครือละหลายหน่วยอยู่ ฟักทองฟันญี่ปุ่น น้องดาเก็บ ใบ
โหระพาโหระพาเนี่ย
กะเพราให้ โหระพาว่าผิดแล้วก็ โหระพา นั่นนะ งามๆเลยจ้า
โหระพา
งามเลยพี่นะ ต้นใหญ่ๆเลยงามๆเลยพี่นะ
เก็บไปฝากหมูให้เข้าในเมือง
เออคือเก็บฝากโมเก็บฝากไปน้อยพร้อม คุณน่ะปักทัวเพิ่นกระดกจัง
นี่ อันนี้ผักขมเด็ดยอดให้มันแตกเลยนะไม่ได้กินบุรุไอ้วิเรามันเก็บไปลวกกินป่ะ
ได้กินอยู่เนี่ยได้กินอยู่ นี่จ้าถั่ว ดกคัก ถั่วแขกที่หันไม่น้อยออกให้มานะ ก็ เราว่าเสี่ยวไว้เฮ็ดแนวพี่ที่ปลูกหลายๆปีหน้า เนี่ยจ้ะก็เริ่มแก่ละเริ่มแก่ละ ดกคักเลย ลูกอะไรพี่น้องจ๋า ลูกอะไรไม่น้อยลืมชื่อน้องดาก็บอกว่ากินได้ โอ้โอ้ ร่วงร่วงน้อยพามาแวะดู ร้านขายของเมืองร้านขายของน้องดา น้องตาเฮ็ดมือนั้นอาจจะเสร็จแล้ว เหลือแต่ทาสีเขาบอกเหลือแต่ทาสี ก็จะปลูก ทำร้านขายของ ขายพวกมันฝรั่งพวกของพืชไร่นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ นี่น้อยพามาเบิ้ง